ดีค่ะทุกคนวันนี้พามาหาเก็บหอยพี่น้องเขาบอกว่า6 โมงเย็นน่ะน้ำมันจะลดใช่ไหม Ning ก็มา6 โมงพี่น้องดูน้ำมันยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยทุกคนจ๋าตอนนี้6 โมงเย็นนะคะ ดูน้ำจะเห็นหอยไหมล่ะพี่น้องเอ๋ย ลดหน่อยเดียวเองอะ6 โมงเย็นแล้วเนี่ย6 โมงเย็นแล้วลมก็แรงพี่น้อง จะหนาวสักนิดสักหน่อย Ning ก็จะไปสอดส่องตามซอกหินแล้วนี่แหละพี่น้องมันจะมีบ่ถ้าบ่มีก็จะได้กลับบ้าน <laughs> เพราะว่าไม่อยากนั่งรอนานพี่น้องมันหนาวเนาะไปหานำกันเนาะพี่น้องจะซิมีบ่ทุกคนจ๋าเนี่ย หอยแครง ตายป่ะเนี่ยพี่น้องจะว่าอุ้ยหอยเป็นเลยเนี่ยพี่น้อง อุ้ยมีหอยแครงด้วยหนึ่งตัว ตะแครงตะแครง มีหอยจูบนะพี่น้อง หอยจูบทะเลนี่ หอยจูบทะเล นี่อีกตัวหนึ่งโอ้ยตัวน้อยน่ารักแมวจ้ะ หอยปีแรกของ ครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องเนาะจะหาตามซอกหงซอกหินไป ทุกคนมันอยู่ในซอกหินน่ะเห็นไหม นี่ นี่นี่นี่ มันดำคือ ดำก็คืออากาศเลย นี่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  ทุกคน นี่นี่นี่ จกไม่ได้อ่ะ นี่นะ อุ๊ย นี่ทุกคน มันต้องใช้เวลาในการจกนะคะทุกคนจะ มาจกกันในนี่แหละน้ำไม่ลดก็หาแบบนี้แหละพี่น้อง มันยังไม่ลดดี นี่โอ้ย มาทั้งพวงอะ พวงนี้ได้สามตัวนะจ๊ะ พวงนี้ได้สามตัว พวงนี้ไม่ได้สักตัว ตัวน้อยไม่เอาจ้ะ เอาไม่เอาตัวน้อยนะ เอาให้มันโตปีหน้าเราจะได้มาเก็บอีกนะคะทุกคน นี่ทุกคนได้อยู่นะ คุถังกระมังเรามา คุของเรา หาวางไว้ คุเขียวน้อย ตรงนี้มันเยอะมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเรา จกไ่ได้ นี่ มันอยู่ในหินค่ะเยอะมาก ดูนะทุกคน หอยติดหิน เย็นมือเหมือนกันนะนี่ ขนาดใส่ถุงมือตั้งสองชั้น หาหอยนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง หอยฟรีก็มีในโลกเด้อ หิน หอยมันอยู่ในหิน แล้วหอยมันก็ติดหินด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่มากเลยอะ เนี่ย ตัวนี้ใหญ่นะคะทุกคน เอาหินออกก่อน นี่ค่ะทุกคน หอย หอยของเราอยู่ตามหิน จกซ้ายจกขวา ลูบๆ คลำๆ โอ้ย ได้ละ โอ้ย หลุดมือพี่น้อง เฮ้ย คลิปที่ทรหดมากเลยนะจ๊ะ หาหอย แต่ละครั้งแต่ละวัน โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ระวังมีด เปลี่ยนมุมจกค่ะทุกคน นี่เห็นใต้นี่ ตัวใหญ่มาก นี่สองตัวเลย นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นหอยไหมจ้า อยู่นี่แหละ โอ๊ย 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 กระป๋อง ไปเต็มมาดีพี่น้อง ว่าก็สิเต็มมาดีเลยนี่ โอ๊ย โอ๊ย นี่ นี่ที่หนูเก็บไว้ เกาะหินมาเลย ไปละ ไปละจ้ะ เห็นไหมทุกคน ใต้หงใต้หินหน่อย น้อยๆ นิดๆ ในน้ำเนี่ย ตัวน้อยเขา น้อยหลายแล้วก็บ่เอาดอกจ้ะทุกคน น้ำเขายังไม่ลดดีเลยอ่ะทุกคน อุ๊ย เย็นจ้อย เหยียบถุงมือเย็นจ้อย นี่ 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 อุ๊ย อุ๊ย เอายาก นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ เกิดในหินเนี่ย